วิธีการแปลง Excel ไปเป็น Google Sheet มาดูขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เราอยู่ใน Excel ก่อนเนาะ เมื่ออยู่ใน Excel แล้วนะครับ ให้ทำการบันทึกไฟล์ลงในคอมพิวเตอร์ ก็ให้กดไปที่ไฟล์ กด Save As กด Browse เพื่อเรียกดู จากนั้นนะครับก็ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการเซฟงานให้เรียบร้อย เข้ามาแล้วนะครับ เราจะมาตั้งชื่อตรงนี้นะครับ อ่า ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้กดเซฟ ถ้าทำแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการเซฟงาน เราจะนำไฟล์ที่เซฟเนี่ยนะครับ ไปแปลงเป็น Google Sheet ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ Google เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาที่หน้า Google ให้เรียบร้อยเนาะ ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้มากดสัญลักษณ์ตรงนี้หนึ่งที และกดเลือกไปที่ Google Drive เมื่อเราเข้ามาที่ Google Drive ได้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เพื่อนๆจะเก็บงาน Google Sheet ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดคลิกขวา และกด Google Sheet จากนั้นมันจะเข้ามาหน้าของ Google Sheet เนาะ ให้เรากดไปที่ไฟล์ กดนำเข้า กดอัปโหลด จากนั้นกดเรียกดู Browse ตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เพื่อนๆได้ทำการเซฟงาน Excel ไว้เนาะ เมื่อเข้ามาจนเจอไฟล์ Excel ของเราแล้วนะครับ ให้เรากดคลิกไฟล์ Excel และกด Open จากนั้นก็รอสักครู่เนาะ โอเคครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดตรงนี้ เป็นแทนที่ Spreadsheet และกดนำเข้าข้อมูล โอเคครับ เพียงแค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้แปลงไฟล์ Excel มาเป็นไฟล์ Google Sheet เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลต่างๆใน Google Sheet นะครับ จะเหมือนกับ Excel เลยนะครับ รวมไปถึงการจัดหน้าและสูตรที่เราเคยทำไว้ใน Excel เนาะ จะถูกย้ายมาที่ Google Sheet ให้เราใช้งานแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะแปลงไฟล์ Excel ให้กลายเป็นไฟล์ Google Sheet ได้ใช้งานกันแบบออนไลน์เนาะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำกันได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ